เราจะไป low เนาะ Let's go low level Sonic Boom หน่อย เอ้า เราเราจะลองไปก่อนนะ เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อาจจะเป็นแบบตากอะไรก็ไม่รู้ โอเค เห็นรถเปล่า <laughs> ทุกคน เห็นรถหรือเปล่า ทุกคนมาจากจังหวัดอะไรครับเขาพิมพ์ในคอมเมนต์ว่ามาจากจังหวัดอะไร โอเคทุกคน up we go. Oh, okay, up we go. <laughs> เออสนุกเนาะ มันสนุกอะ